สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เพื่อนของเราค่ะคุณนันทพัฒน์นะคะ ซึ่งอยู่ จังหวัดชลบุรีนะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองตำบลแสนสุขนะคะ สนใจอยากจะได้กวักมรกตนะคะ เมื่อวานเราทำคลิปนะคะ เราเจอกวักมรกตต้นนี้นะคะ ซึ่งมีลักษณะต้นแคะต้นเล็กค่ะทุกคนแต่ลักษณะใบด่างเหลืองสวยมากเลยนะคะ ต้นนี้ขายในราคา 119 บาทรวมส่งค่ะ และเมื่อสักครู่นะคะ คุณนันทพัฒน์นะคะได้ทักหานะคะ บอกว่าเพื่อนสนใจอยากจะได้กวักมรกตด่างยอดทองค่ะ นี่คือกวักมรกตด่างยอดทองนะคะ ส่วนกลุ่มนี้เป็นกวักมรกตด่างเหลือง ด่างเหลืองนะคะ อันนี้ด่างเหลือง กวักมรกตด่างเหลืองกับด่างยอดทองเนี่ยวิธีการสังเกตหรือว่า วิธีการเช็คนะคะ นี่คือใบเผือกของด่างเหลืองนะคะ กวักมรกตเผือกใบเผือกค่ะ ของกวักมรกตด่างเหลืองนะคะ ใบเขาก็จะเหลืองสวยงามแบบนี้นะคะ ซึ่งแตกต่างจากกวักมรกตด่างยอดทองค่ะ ถ้าใบอ่อนๆก็จะประมาณนี้นะคะ จะมีเส้นตรงบริเวณกลางใบนะคะ ก้านใบก็จะสีเข้มกว่านะคะ และที่สำคัญค่ะ ถ้าเป็น ด่างยอดทองเนี่ย ถ้าใบแก่นะคะ ใบแก่เนี่ยใบเขาก็จะเปลี่ยนสีนะคะทุกคน ส่วนเผือกเนี่ยใบเขาก็จะแห้งเหี่ยว แล้วก็ร่วงหล่น นะคะ ดังนั้น ช่วงนี้นะคะ ก็กำลังขยายค่ะทุกคน เนื่องจากว่าเพื่อนของเรานะคะ สนใจจำนวนมากค่ะ เมื่อสักครู่นี้ก็เพิ่งตัดสดไปชำให้เพื่อนนะคะ คิดว่าถ้าเราชำแล้วมีรากเนี่ยเพื่อนก็จะมั่นใจ ในการปลูกมากกว่านะคะ เพราะว่าประสบการณ์ในการชำที่บ้านก็ใช้วิธีการเสียบลงก้านเดิมเสียบลงในกระถางเดิมนะคะ ซึ่งเป็นก้านที่อยู่ในกระถางต้นแม่ มาดูต้นที่คุณนันทพัฒน์สนใจนะคะ ก้านที่คุณนันทพัฒน์สนใจซึ่งเป็น ก้านในต้นนี้นะ เพิ่งเสียบไป เมื่อ 20 นาทีที่ผ่านมานะคะ กลับมาถึงบ้านหลังจากที่ทำงานก็มาตัดชำเพื่อที่จะเร่ง รากนะคะ แต่เนื่องจากว่า เพิ่งชำเมื่อสักครู่นี้เองค่ะ คุณนันทพัฒน์ก็ทักมาว่าสนใจอยากจะได้ก้านนี้นะคะ ก็พร้อมจะส่ง ให้วันนี้เลยนะคะ นี่คือใบที่เขาเริ่มแก่ค่ะทุกคน หลังจากที่เขา ด่างแบบนี้ใช่ไหมคะ ด่างยอดทองด่างเหลืองแบบนี้ ถ้าใบแก่นะคะ ก็จะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีแบบนี้นะคะ ก็จะมีความสวยความโดดเด่นแตกต่างกันค่ะ ส่วนด่างเหลืองก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้กลุ่มนี้คือด่างเหลือง วันนี้นะคะ จะส่งสองต้นนี้ให้กับเพื่อนของเรานะคะ ที่อยู่ตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะ จะไปอยู่บ้านหลังใหม่กับคุณนันทพัฒน์นะคะ ขอให้มีความสุขโชคดี ร่ำรวย ร่ำรวยความสุข ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยบุญวาสนานะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ